สวัสดีครับ ตอนเช้าวันอาทิตย์ วันนี้มาขึ้นอาเสที่โกดังครับ นี่กำลังเก็บสีครับ เก็บสีก่อนขึ้นติดตั้ง กำลังเชื่อมเกล็ดเก็บสี ครับทาสีเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไป ดูวิธีขึ้นอาเสกับคน นี่ครับ กำลังขึ้นอาเสแล้วครับ ก็ความสูงประมาณห้าเมตรกว่า ขึ้นติดขึ้นติดตั้งกับคน
ป้าลูกจะ
ก็อาศัยไม่หนักเท่าใด
ได้ไหม
ขึ้นกับคน
ปวดฉี่
ดูครับวิธี ขึ้นอาเส กับคน ก็ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ให้กำลังใจ นี่เป็นโกดังที่เบสะที่ทำงานครับผม วันนี้สร้างโกดังใหม่ โกดังโกดังนี้เสร็จประมาณปลายปลายปี ก็ปีหน้า ได้เข้าไปทำงานแล้ว นี่ก็กุนเสากุนอาเซกุนลังคา ที่เมนาก็เสร็จแล้วครับ ก็ของงานทำ สี่ห้าคน อาเสหน้าสี่ก็ไม่หนักเท่าไหร่ ครับแค่นี้ก่อนครับ ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ